สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะพิงกี้อยู่ที่บ้านสวยหกห้องนอนนะคะสระว่ายน้ำใหญ่มากมีคาราโอเกะนะคะแล้วพื้นที่ทำกิจกรรมเยอะมากนะคะสนามหญ้ากว้างแบบจอดรถในบ้านเป็นสิบสิบคันเลยนะคะแล้วก็ บรรยากาศดีมากๆนะคะสระว่ายน้ำก็ใหญ่มากเลยนะคะเดี๋ยวพิงกี้พาดูบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ มีรอบบ้านก็จะมีสนามหญ้ากว้างเลยนะคะที่เห็นอยู่จะเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำล้นนะคะสระว่ายน้ำเขากว้างนะ เป็นแบบว่าตัวยูล้อมรอบบ้านเลยนะคะสระใหญ่มากนะคะเป็นตัวยูล้อมรอบบ้านเป็นระบบน้ำล้นนะคะ อ่าสวยมากๆเลยนะคะเป็นบ้านหกห้องนอนเลยนะคะ บ้านสวยมากเลยนะคะ นี่จะมีมุมแบบว่าปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำนะ มีแบบว่าเตาปิ้งย่างนะคะถังน้ำแข็งให้ มีครัวทำอาหารนะสระว่ายน้ำ สวยมากๆนะคะเป็น slope นะคะเป็น slope มีห่วงยางให้นะ เออเป็นบ้านที่แบบว่าน่าปาร์ตี้มากๆนะคะฟังก์ชันแบบว่าดีงามมากๆนะคะ บ้านสวยรูปตัวยูเลยสระว่ายน้ำใหญ่นะสระว่ายน้ำใหญ่เลยบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะพิงกี้อยู่ที่บ้านไซเคิลนะคะหกห้องนอนนะคะคาราโอเกะนะมีสระว่ายน้ำไฮไลท์คือสระว่ายน้ำเลยนะคะห่วงยางก็มีให้ห่วงยางใหญ่มากเลยนะคะ อ่าสวัสดีนะพิงกี้พาดูบ้านสวยบ้านสวยจริงๆนะคะบ้านสวยมากนะคะมีแบบว่าเคาน์เตอร์บาร์ทำกิจกรรมเนาะเออทานอาหารนะคะ นี่ บ้านกว้างนะคะพื้นที่ทำกิจกรรมเยอะจอดรถในบ้านได้สิบคันนะคะมีแบบว่าเปมีตู้เย็นข้างนอกอันนี้คือพื้นที่ทำกิจกรรมนะคะ นะเป็นสระว่ายน้ำรอบตัวบ้านเลยนะคะ คือว่ายเหนื่อยอะพูดเลยนะว่ายเหนื่อยเลยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีพิงกี้พาชมบ้านนะคะ เป็นพูลวิลล่าเปิดใหม่หกห้องนอนนะสวยมากๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะบ้านเป็นรูปตัวยูระบบน้ำล้นนะสระว่ายน้ำใหญ่มาก นะคะสระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ ใครที่กำลังมองหาพูลวิลล่าสำหรับครอบครัวหลายครอบครัวเนาะบ้านนี้หกห้องนอนสระว่ายน้ำใหญ่นะคะสระว่ายน้ำใหญ่เลยนะ ทำกับข้าวปิ้งย่างได้นะคะร้องคาราโอเกะได้นะคะมีมุมแบบว่าถ่ายรูปเซลฟี่เล่นน้ำนะคะอยู่ไม่ไกลจากหาดมากนะคะ นะคะบ้านสวยมากนะคะสระว่ายน้ำใหญ่ นะคะพิงกี้มาถึงแล้วแบบรู้สึกชอบนะคะในบรรยากาศนะคะถ้าอยากแบบว่ามีเด็กๆเนาะเล่นน้ำเนี่ย แล้วก็แบบ เป็นธรรมชาตินะคะมีแบบว่าสนามสนามหญ้าเด็กๆเล่นได้นะคะวิ่งเล่นได้นะ โอเคเดี๋ยวพิงกี้พาดูบริเวณข้างในบ้านนะคะ นอกบ้านมาสวยแล้วในบ้านก็สวยเหมือนกันนะ สระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะสระว่ายน้ำใหญ่มาก นะคะ โอเคเดี๋ยวพิงกี้พาชมข้างในบ้านนะคะ นี่ข้างในบ้านนะคะ ก็จะเป็นโถงห้องนั่งเล่นนะคะ อ่าโถงเป็นแอร์ทั้งหลังเลยนะคะ บ้านตกแต่งสวยมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมของคาราโอเกะนะคะ มีแบบว่าเครื่องเสียงนะ ไมค์เมยมีให้นะคะ ลำโพงลำโพงนะคะ ทีวงทีวีเรามีให้ครบเลยนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟามุมห้องคาราโอเกะนะคะ มีเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ ข้างในข้างในบ้านสวยมากนะ มีเก้าอี้เจ้าหญิงด้วยนะคะ มีเก้าอี้เจ้าหญิงนะ นี่นะคะ บ้านหนึ่งชั้นนะคะ อบอุ่นนะ แล้วพื้นที่ทำกิจกรรมเยอะมากๆนะคะ เป็นหกห้องนอนนะคะ รองรับได้ถึง ยี่สิบ ท่านนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมครัวนะคะ มุมห้องครัวพร้อมอุปกรณ์ครบครันเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นไมโครเวฟนะคะ หม้อหุงข้าวเราก็มีให้นะคะ เป็นเคาน์เตอร์บาร์ให้ Wi-Fi เคเบิลมีพร้อมเลย แอร์ ทั้งหลังเลยนะคะ เป็นแอร์ทั้งหลังเลยนะ พิงกี้พาไปดูห้องนอนแรกนะคะ ซึ่งพิงกี้ชอบมากนะ เป็นห้องวิวสระนะคะ นี่นะคะ ห้องนี้สวย ห้องนี้เป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ มีผ้าเช็ดตัวให้ มีทีวีให้นะคะ ตกแต่งสวยมากๆเลยนะ อ่า ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัว ผ้าปูอย่างดีนะคะ เหมือนแบบอยู่ในโรงแรมเลยนะคะ ที่สำคัญลูกค้าค่ะ ห้องนี้ ห้องนี้ อ่า ห้องน้ำเขานะคะ ห้องน้ำเขาจะเป็นแบบ เฉลย <laughs> ห้องน้ำเขามีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ ลูกค้าขา โอ้พิงกี้ชอบมากๆนะอชอบห้องนี้มากๆ ถ้าใครจองหลังนี้นะ ไซเคิลหกห้องนอน ให้เลือกห้องนี้เลย ห้องนี้มีอ่างค่ะ มีซิงค์สองซิงค์นะคะ แยกนะคะ แยกเปียกแยกแห้งอย่างดีนะ ชอบห้องนี้มากๆ ตกแต่งสวยมากๆนะคะ อ่า นะคะ ห้องอื่นก็สวยไม่แพ้กันนะ ห้องนี้จะเป็นวิวนะคะ จะเป็นวิวสระว่ายน้ำแบบนี้เลยนะคะ สระว่ายน้ำรูปตัวยูใหญ่มากนะคะ มีทีวีให้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดู อ่า ในส่วนของ ที่จอดรถก็เยอะมากนะ จอดรถได้เยอะมากเลยนะคะ เออ เดี๋ยวพิงกี้พาดูเนาะ โอเคนะคะ ห้องนอนอีกห้องนอนนึงก็ อ่า ห้องน้ำในตัวเลยนะคะ ห้องที่สองเนาะ ห้องน้ำในตัวเลยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ที่นอนอย่างดี มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ ห้องที่สองเนาะ ชอบ ชอบมุมนี้ ชอบแบบว่า เอ่อ เก้าอี้เจ้าหญิงเนี่ย ชอบมากนะคะ แล้วก็ห้องที่สาม ห้องที่สามก็เตียงใหญ่หกฟุตเลยนะคะ อ่าเตียงรู้สึกจะเจ็ดฟุตด้วยนะคะห้องนี้นะเตียงเจ็ดฟุตมีทีวีทุกห้องนะคะมีทีวีทุกห้องและที่สำคัญจอดรถได้หลายคันอันนี้คือลานจอดรถในบ้านเขานะเนี่ย ลานจอดรถในบ้านเขาแบบ ใหญ่มากนะคะจอดรถในบ้านได้หลายคันมากนะคะและที่สำคัญห้องน้ำในตัวค่ะ นะคะห้องน้ำในตัวเลยนะคะ อ่าห้องน้ำในตัวเลยเดี๋ยวพิงกี้พาไปดูห้องอื่นนะหนึ่งสองสามห้องที่สามแล้วนะเดี๋ยวพาไปดู หนึ่ง สองสามแล้วพาไปดูห้องที่สี่ที่ห้าที่หกนะคะ อ่า นะ โอเคนะคะโซฟงโซฟาอย่างดีนะ นี่ห้องที่สี่จะอยู่ตรงนี้นะคะห้องที่สี่เตียงใหญ่เลยเจ็ดฟุตนะคะแอร์ทั้งหลังเลยแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะห้องน้ำในตัวเลยนะคะ มีทีวีทุกห้องเลยนะคะ อ่าห้องที่ห้าจะอยู่ตรงนี้นะคะห้องที่ห้าแต่งสวยเหมือนกันนะคะเตียงเจ็ดฟุตเหมือนกันนะคะแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะเป็นหกห้องนอนที่ห้องน้ำในตัวนะคะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูห้องที่ หกนะคะห้องที่หกจะอยู่ชั้นบนนะคะห้องที่หกจะอยู่ชั้นบนห้องเดียวเลยจะมีพื้นที่ทำกิจกรรมชั้นบนด้วยนะคะแต่ว่าต้องขึ้นบันไดไปหน่อยนึงนะคะ โอเคพิงกี้จะพาดูข้างข้างบนเนาะห้องข้างบน เสริมได้นะสำหรับใครที่อยากแบบ นอนเปลนะนี่มีเปลให้นะคะ เปลนี้ก็นอนได้นะคะหนึ่งคนสองคนนะคะ มีโซฟาเบดด้วยนะคะ เออแอร์ติดผนังนะเป็นแอร์ติดผนังเลยนะคะ นี่แล้วก็อีกห้องที่หกจะอยู่ตรงนี้นะคะ เตียงใหญ่มากนะคะหกฟุตเลยมีทีวีด้วย ห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ นี่นะคะบ้านสวยมากนะคะพิงกี้ชอบหลังนี้มากๆเลยนะคะ ชอบหลังนี้มากๆนะคะอันนี้จะเป็นห้อง ใต้หลังคาข้างบนเนาะ อีกห้องหนึ่งนะคะ มีโปรเจคเตอร์ให้ด้วย เนี่ยอันนี้คือโปรเจคเตอร์นะคะ นี่สามารถฉายอะไรแบบทำกิจกรรมสมสมมุติใครจะมาสัมมนาเนาะ บ้านนี้ตอบโจทย์นะเป็นบ้านที่กว้างมากๆนะคะ บ้านกว้างมากๆดูห้องโถงเขานะคะ ปาร์ตี้ได้นะที่สำคัญแบบ สระว่ายน้ำใหญ่นะคะ สระว่ายน้ำใหญ่ เดี๋ยวพิงกี้พาไปจบที่สระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำใหญ่มากนะ อ่าสระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ นี่ พอดีลูกค้าเพิ่งออกเนาะ อ่าลูกค้าเพิ่งออกไปนะคะสระว่ายน้ำเป็นรูปตัวยูนะคะ ถ้าเห็นบ้านจริงคือสระเขาใหญ่มากนะคะสระเขาใหญ่มาก ยาวด้วยนะคะ ยาวด้วยนะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ้านไซเคิลหกห้องนอนนะคะ ได้ถึง ยี่สิบ ท่านนะคะ อ่า บ้านสวยนะคะ มีคาราโอเกะทำอาหารได้สระว่ายน้ำใหญ่นะคะ โอเคนะคะ มีโต๊ะสนุกไหม หลังนี้ไม่มีนะคะ แต่ว่าจะมีเป็นหลังอื่นที่มีโต๊ะสนุกนะคะ แต่ว่าหลังนี้ก็แบบแค่สระว่ายน้ำก็คุ้มแล้วค่ะพี่ สระว่ายน้ำเขาใหญ่มากนะ อ่า สระว่ายน้ำเขาใหญ่นะคะ ไม่ใช่เล็กๆนะ อ่า เห็นในรูปว่าเล็กแต่สระจริงๆไม่ได้เล็กนะคะ สระใหญ่นะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ